สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้นิเคอินะคะ นิเคอิบ่ายนะคะตัวนี้ นี่เช้าไม่ไม่ทันนะคะ นิเคอิบ่ายนะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เดือนสี่ปีหกสี่ค่ะ สิบบนนะคะ มันจะมาตัวนี้นะคะ สิบบนค่ะ เด่นๆของเขาคือ ห้ากับเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ดฟันเจ็ดนะคะ ฟันเจ็ด ฟัน ห้าดีกว่า ฟันห้านะคะ ฟันห้าค่ะ ห้า ห้าสองค่ะ ห้าสอง ห้าสาม เจ็ดเป็นเจ็ด ห้าเก้าค่ะ กลับหัวเป็น กลับหัวเอลเองนะคะ ห้าแปด ประมาณนี้นะคะ เจ็ดสองค่ะ เจ็ดสอง เจ็ดสามค่ะ เจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งเป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดเก้านะคะ ตัวนี้เจาะที่น่าจะมานะคะ ตัวนี้เจาะที่น่าจะมาให้ สายลากก็ห้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์นะคะ สายลากนะคะ ขอให้ลากแตกกันนะคะ ลากเจ็ดศูนย์ ถ้าสามตัวเนี่ย สามตัวน่าจะมาตัวนี้นะคะ ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งเก้า ก็ประมาณนี้ ถ้าหนีมานะคะ ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งเก้า ห้าเจ็ดเก้า ประมาณนี้นะคะ นี่ ถ้าหนีเป็นสามก็ห้าเจ็ดสามค่ะ นะ ตัวนี้เลยนะคะ นี่ ตามนี้เลยค่ะ นี่ ก็พอได้นะคะ ตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ ตัวนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด นิเคบ่ายนะคะ ถ้าจะให้จัดเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวเราคิดว่าน่าจะเด่น ห้าเจ็ดสอง นะคะ ตัวนี้ นะ ฟันเม็ดเดียวเลย เจ็ดสอง นะคะ เม็ดที่สองก็ ห้าสอง นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ บ๊ายบาย